สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เราไม่ได้เจอกันแบบ private มานานแล้วเนาะ นะคะก็วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับเขาเรียกว่ารอบใหม่นะเพราะเขาไม่ให้พูดว่ารอบสองรอบสามเพราะเดี๋ยวมันจะมีรอบสามรอบสี่รอบห้าเนี่ยมันจะน่ากลัวเพราะนั้นถ้ามันมีรอบเก่ากับรอบใหม่นะมันมีเกิดขึ้นอีกเขาก็เรียกรอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเป็นปีแรกนะที่เราเจอสถานการณ์โควิด ซึ่งเราก็เห็นนะว่าหลายๆหลายๆธุรกิจนะครับที่ปรับตัวเองหรืออย่าเรียกว่าปรับตัวเองเลยนะครับพอเจอโควิด disruption เข้าไปเนี่ยนะครับก็พังกระจาย นะซึ่งมันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะความแข็งแรงค่อนข้างสูงซึ่ง เราพูดตรงๆนะถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเราไม่ได้เชื่อนะว่ามันจะเป็นเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้ ตลอดระยะเวลาที่ธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยก่อตั้งมาเนี่ยมีแต่กำไรทุกปีเติบโตทุกปีนะครับแต่เจอโควิดเข้าไปเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าเดี้ยงตลอดเลย นะแต่เราก็จะมองเห็นว่ามันจะมีบางธุรกิจนะครับที่อาศัย ช่วงของโควิดเนี่ยนะครับกลายมาเป็นโอกาสหลายคนร่ำรวยนะครับจากการที่ได้โอกาสจากโควิดนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่ เกี่ยวข้องกับการที่ไม่ต้องได้ออกไปไหน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างอย่างธุรกิจการขายออนไลน์ นะหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีนะครับ อย่าง หุ้นของ Zoom เนี่ยนะครับก็ขึ้นพรวดพรวดเลยนะเพราะคนทั้งโลกไปไหนไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องทำธุรกิจผ่าน ผ่านแอปพลิเคชันนะครับผ่านเทคโนโลยีเนี้ยมันเราก็ไม่น่าเชื่อนะมันเติบโตเห็นไหมครับแล้วในบ้านเราเนี่ยเห็นง่ายๆเลยนะอย่างคนที่ไม่เคยใช้เทคโนโลยีเลยนะก็จะมาใช้อย่างผมเองเนี่ยไม่เคยใช้ การประชุมทางออนไลน์เลยเราก็มาใช้นะครับไม่คิดว่าตัวเองจะปรับตัวได้นะแต่ว่าพอเจอสถานการณ์บีบบังคับจริงๆเนี่ยเราก็ทำได้ นะผมกำลังจะมองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วนะครับ ในทุกๆธุรกิจเนี่ยนะครับต่อให้เราประสบความสำเร็จมายังไงก็แล้วแต่นะแต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้เตรียมพร้อมนะล่วงหน้าไว้กับสถานการณ์พอมาเจอสถานการณ์เข้าไปเนี่ยบางทีไปไม่ถูกเลย นะโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เราทำกันมาเป็นยี่สิบกว่าปีเนี่ย เดิมนะฮะคำว่าเครือข่ายก็คือการต้องไปนั่งพูดคุยกันจริงไหมครับเจอหน้ากันนะเล่าสิ่งดีๆให้กันฟัง นะพอมาเจอโควิดเนี่ยไปเจอกันไม่ได้เครือข่ายที่ไม่ได้ปรับตัวก็คือทำออฟไลน์อย่างเดียวเนี่ยตายเลยนะครับ แต่ธุรกิจที่มีความทันสมัยนะมีเรื่องของออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเติบโตนะแล้วแล้วเติบโตมากขึ้นด้วย เติบโตได้ยังไงในสถานการณ์ที่มันไม่ได้ไม่ได้ดูดีนะครับเราอย่าลืมนะนะครับอย่าง บางงานนะครับที่ในขณะที่เขาไม่ได้เจอปัญหาเนี่ยเวลาเราชวนเขาทำธุรกิจหรือว่าหารายได้เพิ่มเนี่ยเขาจะไม่สนใจเลย เพราะเขาเชื่อว่าธุรกิจของเขาเนี่ยดีนะรายได้ของเขาเนี่ยมั่นคง แต่พอเจอสถานการณ์โควิดเข้าไปเนี่ยนะครับไม่ต้องไปพูดเลยนะเหตุการณ์จริงเนี่ยจะทำให้เขาคิดได้เอง ครับทีนี้หลังจากที่เขามีปัญหาแล้วเนี่ยรายได้มันจะต้องมีรายได้เพิ่มเข้ามาในครอบครัวจริงไหม ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแล้วเขาจะไปทำอะไร นะอย่าง ถ้าต้องลงทุนทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็ต้องมีต้นทุนเวลามีต้นทุนมันก็มีความเสี่ยง แต่เรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับมันต้นทุนมันไม่มีเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันเป็นศูนย์ ดังนั้นธุรกิจเครือข่ายที่สามารถปรับตัวได้นะครับเข้ากับเทคโนโลยีนะครับทำรูปแบบให้มันลงตัวเนี่ยก็จะเติบโต นะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของโควิดอยู่นะครับอย่าท้อแท้นะฮะทุกๆปัญหามันมีทางออก นะถ้าสนใจเรื่องปรึกษาเรื่องการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับก็สามารถโทรมาหาได้นะครับหรือคุยกับเพื่อนๆนะครับที่เขาทำเครือข่ายเนี่ยผมเชื่อว่าลองเช็คฟอร์มดูก็ได้นะครับว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยธุรกิจของเขาเป็นไงบ้างนะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าโอ้สถานการณ์โควิดธุรกิจแย่เลยเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาปรับตัวเข้ากับ ระบบที่มันทันสมัยไม่ได้นะแต่ถ้าเขาบอกว่าหูยิ่งสถาน สถานการณ์โควิดมันยิ่งดีอันนั้นเป็นธุรกิจที่น่าสนใจแล้วเราเจอกันวันต่อไปเนาะมีโอกาสจะได้นั่งคุยกันด้วย สวัสดีครับ